อันนี้คือเริ่มใหม่ใช่ป่ะน่าจะใช่ครับ อยู่อย่างคนไม่ ก็ผิดตั้งแต่วันที่เราเกิด เจ็บอดทนไปเถอะ จะเกิดอะไรก็ต้องทน หากว่าเธอสิ้นเยื่อใย ประโยชน์อะไรที่จะบ่น อยู่อย่างดินต้องเจียมตน จะอดจะทนเพราะเข้าใจ ถ้าเธอไม่รักก็ช่างเธอ มันถูกอยู่แล้วที่เธอไป หากเป็นเราไม่ถูกใจใคร ก็คงจะทำไปอย่างนั้นเหมือนกัน สูงจัง โอ้ย27มีร้องอ่ะขอโทษนะเพลงโปรดเลยใช่ไหม คนอย่างเราต้องยอมอดทน ได้เกิดเป็นคน ก็บุญหนักหนา เธอไม่แล ก็แล้วแต่ฟ้า จะสั่งลงมาให้เสียเธอไป เฮ้ยโยสวัสดี โอเค โอ้ สวัสดีทุกคนนะฮะ แป๊บหนึ่งได้ไหมผมขอออกไปดูไลน์ของตัวเองแป๊บเดียว แล้วเข้ามา แป๊บเดียวแป๊บ Is that Remy the cook? Yep. ก้มหัวหน่อยจะดูหนู ลูกๆหลับยัง อยู่ข้างบนบ้านครับ พรุ่งนี้ซ้อมไหมพรุ่งนี้พักแล้วครับ ขอบคุณมากปิ๊บฮะ โอเค เอ็นดูที่คาดผมขอบคุณครับ เฮ้ยเอาจริงๆวันนี้ที่ผมมาไลฟ์เพราะว่า เราคุยกันกับ brother ครับคุยกับน้องเคนน้องคิวว่าเดี๋ยวแบบเอ้ยเรามาไลฟ์เรามาจอยกันแต่คิวเพิ่งเริ่มสมัคร TikTok ครั้งแรกเลยไงก็เลยแบบ โอ้ยยอด follow ยังไม่ถึง 1,000 ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากไปติดตาม follow พิชยุทธด้วยนะฮะ ได้เลยขอบคุณนะครับฝากไป follow กันด้วยนะฮะ มิกสวัสดีครับ เอาจริงๆวันนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรอ่ะ นั่งคุยเฉยๆก็ได้นั่งคุยก็ไม่มีแรงครับวันนี้ ยังทำไม่ได้ครับ โอเคครับงั้นทุกคนผมไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่แรงมาก คุณครีมไว้เจอกันครั้งหน้านะ